จี้ต้องจี้ตูดกันหมดเลย
บาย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 
คันหลังคันหลังไม่มีทางเห็นตัวแน่นอนเพราะว่าพอมัน
บาย เธอคงแบกความหวังมากเกินไป
ล้อหลังตัวเองถ้าถ้าปัดหน่อยนะ
กำลังใจ
ใช่ครับมันโค้งแล้วผมก็หลุดเลยนะ
ลองดูก่อน
ยังไง
ขับแต่จำไม่ได้แล้ว
ไปในนาพี่ออฟบอกว่า
พี่ต้นขับไปก่อน นี่ดีกว่า
มาพี่คอยกำกับ
พี่ออฟดีกว่า เอออ่ะมีมีได้นะ
ได้ได้ ได้ไงอ่ะพี่ออฟ
อันนี้ไม่เป็นเลยอ่ะ
เหยียบคลัตช์
อ้าวจิ
ซ้ายเหยียบให้สุดเลย แล้วก็สตาร์ทดึงใช่ไหมรถ
ตาคือตรงไหนเนี่ย
ดูนะ
สตาร์ทคือตรงไหน รอดไหมวะ
ไม่เป็น
สตาร์ทคือตรงไหน
อ่ะกำกับ
คลัตช์ซ้ายสุดเลย
เหยียบคลัตช์
เหยียบลึกๆแล้วก็ ดันดันไม่ใช่ ดัน นี่ดันอึ๊บ นี่ตรงนะ
อันนี้คือหนึ่งใช่ไหม
ใช่นี่
บ๊ายบายไปแล้ว
คือมันต้องเหยียบคลัตช์ตลอดเหรอ
ใช่ครับ
มันต้องแบบ
เลี้ยงนอกจากรถวิ่งไปแล้วอ่ะ
ที่มันเลยดับใช่ปะเพราะหนูไม่ได้เหยียบคลัตช์
ปล่อยคลัตช์ทีเดียว
ถ้าจะพอได้อยู่เพราะไอเกียร์เนี่ยหนูพอรู้อยู่ว่ายังไง
รู้จะขับได้เนี่ยค่อยๆปล่อยเบา
ไงคะเชฟ
ไปได้
เชฟเป็นไงเมื่อกี้สาวสาวแตก
เมื่อกี้ก็แตวแตกเหมือนกันครับ รู้สึกใจหายแวบ
มากพี่แต่อยู่ข้างบนพี่